Auto habe ich.
Wow.
ตอนนี้นะคะรถของโอป้านะคะคาปั้นนะคะ จอดไว้นานมากค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเก่านะคะ
Mama.
ที่ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรเก็บไว้นานแล้วเป็นรถของป๊าป๊าของโอมานะคะนะคะ ตอนนี้คือตกมาถึงโอป้านะคะ
Das ist ein Oldtimer. Ein Oldtimer.
อ่า
Mama, Mama, Opa, Opa, schon an Lot.
ใช่โอป้ามีสองคันรถไม่ใช่สองอันค่ะลูกรถสองคันนะคะ ตอนนี้โอป้าจะทดลองสตาร์ทเพราะว่าไม่ได้ขับนานแล้ว
So.
เพราะว่าไม่ได้ขับนานแล้วก็เลยจะสตาร์ทแล้วก็พาเรานะคะ คาร่าและ หมามาต้อยไปเที่ยว
So, Carla, willst du einsteigen?
คาร่าขึ้นไปเลยเดี๋ยวหมามาขึ้นตามใช่ค่ะ
Ja?
ขึ้นไปเลย
So, komm.
อ่าเรามาดูด้านในของรถโอป้ากันนะคะ รถของโอป้าของ
Warte mal.
ป๊าป๊าของโอมานะคะนะคะ รถคันนี้อายุยาวนานมากเลยนะคะ
So.
นี่ค่ะ โอป้ารักษาอย่างดีเลยนะคะ ไม่กิ๊กเลยนะคะ <laughs> คันนี้ปกติไม่ได้ขับค่ะ อันนี้มาลองสตาร์ทดู ประตูมันก็จะไม่ไม่มีต้องเข้าด้านนี้นะคะ
Opa, mach Fenster auf.
Nee, da ist.
นี่ค่ะ ต้องเข้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
Nee, setz dich doch vorne hin.
เนี่ย
Opa, mach
Setz dich doch vorne hin.
เดี๋ยวมาม่าจะนั่งข้างหน้าคู่กับโอปาคาร่านั่งข้างหลังโอเคไหมคะลูก โอเค เออหมาม่าก็รักลูกค่ะลูกหมาม่าก็รักลูก
Ja, die kommt hier.
นะคะ นี่เป็นแบบ
Ja.
Nicht hier, nur hier.
Ja.
นะ
Nicht hier, nur hier.
ว้าวนะคะ
Opa, mach Fenster auf.
Das geht nicht auf.
Aber hier.
คาร่านั่งด้านหลังนะคะ
Nein.
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกับโอป้ากัน ว้าวเสียงดังมากวุ้ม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 ว้าวเลยนะ
Bam, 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 bam.
โอป้าจะพาเราทัวร์นะคะ นะเหมือนกับสตาร์ทเครื่องจอดไว้นานๆต้องเอามาสตาร์ทเพราะไม่ได้ใช้นะคะ เป็นรถเก่าของอา ป้าป้าของโอม้านะคะ เป็นของตระกูลของโอม้านะคะ โอป้านี่เป็นลูกเขยนะคะ รถของพ่อพูดง่ายๆคือรถของพ่อตานะคะ เป็นมรดกเก็บไว้ให้นะคะ โอม้าก็จะเป็นแบบลูกสาวคนเดียวของคนมีเงินในสมัยแต่ก่อนของเยอรมันนะคะ ว้าวเราจะไปข้างหน้ากันนะคะ ว้าวนะคะ อันนี้บ้านหลังนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะ ติดถนนเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยสร้างขึ้นก่อนถนนนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นสวนเป็นไร่ของโอป้านะคะปลูกหญ้านะคะหญ้าให้วัวนะพื้นที่ก็จ โล่งๆนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศเช็กเคียนนะคะ สาธารณรัฐเช็กนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ข้ามถนนไปก็เป็นประเทศเช็กแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ประเทศเช็กเคียนนะคะ ของเราอยู่ติดชายแดนนะอันนี้จะเป็นปลูกข้าวบาเล่นะคะ ข้าวบาเล่ นะคะ สวยงามนะคะ พาทุกคนนะคะ ชมวิวนะคะ โอป้าของเราสารถีนะคะ นี่ค่ะภูเขาฝั่งนี้คือของประเทศเช็กเคียนนะคะ ภูเขา เราอยู่ติดชายแดนนะคะ ภาคใต้ของประเทศเยอรมนี Rübenau นะ โอเปนเทล Rübenau นะคะ นี่บ้านหลังเก่ามากเลยนะคะหลังนี้ ส่วนมากบ้านแถวนี้นะคะจะอายุประมาณร้อยสองร้อยปีทั้งนั้นนะคะ เป็นบ้านเก่าทั้งนั้นเลยค่ะแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นติดชายแดนประเทศเช็กแล้วก็คนกรีกเข้ามาอยู่ที่นี่กันนะคะ นี่ค่ะ ตอนหมาม้าต้อยมาอยู่ที่นี่ประมาณหกเดือนก็จะปั่นจักรยานเที่ยวนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีอนุสาวรีย์นะคะของอ่าคนกรีกที่เขามาสร้างไว้นะคะแต่ว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะแล้วก็ถูกขับไล่ออกไปจากที่นี่นะคะ มันอยู่ในเขตของประเทศเช็กเคียนเนาะแล้วก็เขาก็ขับไล่ไอ้คนกรีกออกไปนะคะเขาก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ไว้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะจะเห็นชัดเลยนะคะ นี่ค่ะ อนุสาวรีย์ของคนกรีกนะคะใช่
This.
นะคะคนกรีกเขามาสร้างนะฝั่งโน้นหมู่บ้านฝั่งโน้นเป็นของเช็กเคียนทั้งหมดเลยนะคะโอเคโอบา นะคะตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของคนกรีกนะคะแต่ก่อนคนกรีกเขาอยู่ที่นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นประเทศเช็กนะคะสาธารณรัฐเช็กนะคะ สาธารณรัฐเช็ก นะคะ ฝั่งนี้เป็นเช็กทั้งหมดนะคะ ฝั่งนี้เป็นสาธารณรัฐเช็กฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เป็นเยอรมันนะคะ นะคะ
Check.
ย่าเช็กเคียนนะคะโอป้าบอกว่าฝั่งนี้เช็กเคียนนะคะฝั่งนี้เยอรมันค่ะอันนี้เจ้าของอันนี้เขาเป็นพักเป็นบ้านพักร้อนเนาะเจ้าของเขาจะอยู่เบอร์ลินนะคะหลังนี้ทำไมหมามาต้อยถึงรู้เพราะหมามาต้อยเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับป้าป้าโฮมัสนะคะเนี่ยค่ะฝั่งนี้นะฝั่งนี้เป็นเช็กเคียนนะคะฝั่งนี้เป็นเยอรมันนะคะ ฝั่งนี้เยอรมันฝั่งนี้เช็กเคียนนะคะ เราจะสร้างกันแบบข้ามกันแบบนี้เลยนะคะ โอป้านะคะมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะว่ามันใช้ได้ไหมส่วนใหญ่โอป้าจะมาสตาร์ทประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งนะคะสตาร์ทลองเครื่องไปนะคะเพราะว่า ต้องเก็บมารักษาไว้อย่างดีเป็นของต้นตระกูลของโอมานะคะเป็นของรถเป็นของป๊าป๊าของโอมานะคะเป็น อ่าเป็นของเขาเรียกว่าอะไร โอป้านี่เป็นลูกเขยนะคะ โอป้าเป็นลูกเขย ฝั่งนี้เช็คเคียนนะคะฝั่งนี้เช็คเคียนนะคะ สาธารณรัฐเช็กนะคะฝั่งนี้เป็นเยอรมันเจอร์แมนนะคะนะคะ ส่วนใหญ่บ้านแถวนี้จะอายุประมาณอ่าหนึ่งร้อยกว่าปีนะคะส่วนใหญ่เป็นบ้านเก่าทั้งนั้นนะคะเพราะว่าโอป้าบอกว่าที่นี่แต่ก่อนจะเป็นต้นตระกูลนะคะ เขาจะแบบ หลายๆประเทศมาอยู่รวมกันแล้วก่อนที่จะสงครามโลกครั้งที่สองจะแบ่งแยกพื้นที่กันแน่ชัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนมามาต้อยมาอยู่ที่นี่นะคะปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานนะคะส่งคาร่าไปโรงเรียนนี่โอป้าบอกว่าเช็คเคียนนะยาเช็คเคียนนะคะประเทศเช็คนะคะนี่แหละเวลาซื้อของอะไรมามาต้อยก็จะมาฝั่งเช็คนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร มันใกล้ใกล้กว่าที่เราจะไปในตัวเมืองของ Rübenau นะคะ ในตัวเมืองของ อันนี้นะคะเป็นอนุสาวรีย์นะคะของเช็คเคียนที่เขาสร้างไว้นะคะของประเทศเช็กนะคะ ดูสิโอป้า เหมือนกับสร้างแบบอาณาเขตชายแดนนะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวบาเล่ทั้งหมดเลยนะคะข้าวบาเล่นะคะของโอป้านะคะ นี่โอป้ามีพื้นที่เยอะค่ะนะคะ อามามาต้อยกับคาร่าเนี่ยเคยเดินนะคะเคยเดินปั่นจักรยานแล้วก็จอดไว้เดินมาเหนื่อยแหกแหกแหกเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ คาร่ามองวิวนะคะคาร่าอยู่ด้านหลังโอ้นะคะหลับตาพริ้มเลยค่ะบรรยากาศดีนะคะนี่ค่ะบ้านบ้านแถวนี้จะมีอายุประมาณแบบ ร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบ้านของโอป้าโอมาสองร้อยสี่สิบปีนะคะ บ้านจะสร้างขึ้นก่อนถนนนะแต่ก่อนโอป้าบอกว่าถนนเนี่ย จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็มาสร้างทีหลังนะคะ สร้างทีหลัง แต่ก่อนมันจะไม่ได้ลาดยางลูกรังอะไรประมาณนี้ ที่นี่ก็จะเป็นแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ถ้าประมาณนี้ก็คือบ้านสร้างใหม่นะคะอันนี้จะเป็นหลังเก่านะคะ เนี่ยมามาต้อยจะมาแบบปั่นจักรยานมาเที่ยวแถวนี้บ่อยนะคะ แต่ก่อนคาร่าเข้าโรงเรียนที่นี่นะคะดูสิคะ บ้านจะแบบเก่าๆนะคะ คนแต่ก่อนจะสร้างบ้านประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ จะประมาณบ้านชั้นครึ่งนะ ข้างล่างจะเป็นอันนี้ประมาณนี้นะคะนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะคนส่วนใหญ่จะรู้จักกันทั้งหมดเลยนะคะ วิววิวภูเขานะคะ ฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ของโอป้าแล้วนะคะ เย็นค่ะหนาวเย็นตลอดทั้งปีเป็นหุบเขานะเป็นหุบเขานะคะอันนี้คืออยู่ข้างในหุบเขานะคะล้อมรอบด้วยเขาทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเยอรมันฝั่งโน้นจะเป็นเช็กเคียนนะคะ ตัดกันที่ถนนค่ะ นี่ในป่านี่น่าจะมีเห็ดนะพีซเนาะโอปะ
Das ist ein Grenzstein.
อ๋อ
Ja, Grenz, Grenz,
โอเคโอปะ
Grenzstein.
อย่า
Tschech, Tschech, Deutschland,
อย่าโอป้าบอกว่าตรงนี้เป็นเช็กเคียนนะ
Tschechien. Die Steine.
อย่าแล้วอันนี้ก็เป็นอ่า เยอรมันนะเยอรมนีก็คือข้ามตัดข้ามกันที่ถนนเส้นนี้นะคะ ตัดผ่านกันแบ่งกึ่งกลางนะคะ
Ah, hier jetzt wieder. Hier.
อย่านี่คือหลักกิโลนะคะ
Die Grenze.
หลัก
Die Grenze.
ยา ที่แบบแบ่งเขตนะคะ
Hier, C.
ใช่ค่ะตรงนี้เลยนะคะ C C ก็คือเช็ค
Tschech, C,
เคียนยา
Tschech, Tschech, Tschechien.
โอเคนะคะแบ่งเขตกันนะ มีสารถีของเราก็คือโอป้านะคะ โอป้าของคาร่าอายุแปดสิบเอ็ดปีแข็งแรงมากค่ะนะคะ เนี่ยบ้านเก่าๆก็เลยนะคะ ถ้าบ้านใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย นะ
Forsthaus.
อย่า
Forsthaus.
อย่าโอเคโอป้าสวยงามเนาะนะคะเนี่ยกุหลาบสวยๆอย่างนั้นเลยนะคะบ้านเขา นะคะแต่ก่อนมาม่าต้อยก็ปั่นจักรยานกับคาร่านะคะ ปั่นจักรยานเที่ยวแบบนี้นะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะหนาวเย็นมาม่าต้อยก็อยู่ที่นี่เนี่ยหนาวทุกวันค่ะไม่มีวันไหนไม่หนาวเลยนะคะ บางบ้านก็แบบอายุเก่าแก่สองร้อยกว่าปีอย่างต้นไม้นี่ค่ะต้นใหญ่มากนะคะ เสียงก็จะดังนิดๆนะคะ ฝั่งนู้นจะไปในตัวเมืองนะคะ อันนี้เราก็จะกลับมา โอป้าจะพาไปไหนเนาะนะโอป้าพาทัวร์เลยค่ะ พามาลองเครื่องรถด้วยนะคะ เวลานี้ก็คือหกโมงครึ่งนะคะเวลาหกโมงเย็นนะคะหลังจากทานอาหารเย็นนะคะบ้านเราจะทานอาหารประมาณหกโมงเย็นทุกวันค่ะไม่ใช่ประมาณหกโมงเย็นต้องอยู่ที่โต๊ะอาหารนะคะ หลังจากนั้นโอป้าก็ถามว่าจะไปลองเครื่องจะไปด้วยไหม ถ่ายบรรยากาศมาไปโอ้โอเคเลยนะคะ จะได้ทำทำคลิปนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม รอบหมู่บ้านของเราอันนี้นะคะเขาจะทำฟืนนะคะ ฟืนหน้าหนาวเพราะว่าที่นี่จะหนาวตลอดทั้งปีนะคะ คนที่มีรถนะคะบรรทุกนะคะก็จะบรรทุกหาไม้นะคะมาที่นี่ทำถูกกฎหมายหมดนะคะเป็นไม้ปลูกนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เสียงรถของเราก็แบบจะดังหน่อยนะเพราะว่าเป็นรถเก่าเนาะ ในหมู่บ้านก็คือคนไม่เยอะนะคะเราก็เลยแบบรู้จักกันทั้งหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านน่ารักนะคะ หม่าม้าต้อยไปเนี่ยคนทั้งหมู่บ้านจะรู้จักเพราะหม่าม้าต้อยเคยอยู่ที่นี่มาหกเดือนนะคะแล้วก็โอป้าโอม้าเขาไปที่ไหนนะคะก็จะพาไปด้วยตลอดนะคะบอกว่าเป็นลูกสะใภ้นะคะคนที่นี่เขาก็เลยรู้จักหม่าม้าต้อยหมดเลยนะคะ ถนนร่มรื่น มีไม้ค่ะทำฟืนนะคะไม่ได้เอาทำอย่างอื่นเลยนะคะ มันก็จะมืดๆแล้วหน่อยนะ เสียงรถก็จะดังนิดนึงนะคะ ให้ทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ หนาวตลอดทั้งปีเป็นอย่างนี้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะหิมะปกคลุมนะคะ อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ก็เก่ามากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ป๊าบอกว่าบ้านแถวนี้จะอายุเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะคะ ประมาณร้อยสองร้อยปีอ่ะนะคะ อันนี้เขาก็ทาสีใหม่อะไรใหม่จริงๆเป็นบ้านเก่านะคะเนี่ยค่ะ บ้านเก่านะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะ คาร่าอยู่ด้านหลังเงียบกริบเลยค่ะ คาร่าก็ชมวิวสิคะลูก ตรงนั้นนะคะเขาไว้ขึ้นนะคะ ขึ้นแบบยิงกวางไม่ใช่ยิงกวางส่องสัตว์อันนี้ต้น ข้าวโพดนะปลูกข้าวโพดเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ภาษาเยอรมันข้าวโพดเรียกว่า Mais นะคะ Mais นะคะแปลว่าต้นข้าวโพดนะคะ
Popcorn.
ป๊อปคอร์นนะคะ โอป้าบอกป๊อปคอร์นนะคะภาษาอังกฤษหรือเปล่าคะป๊อปคอร์นคือในเม็ดข้าวโพดนะคะอันนี้จะเป็นต้นสนนะคะแต่โอป้านี่ปลูกต้นสนอย่างเดียวค่ะไว้ทำฟืนนะคะบ้านหลังนี้ก็เก่านะคะ อ่าหมู่บ้านที่นี่คนไม่เยอะส่วนใหญ่แบบว่าเขาจะมาเที่ยวทั้งหมดคือตรงนี้เป็นเขาเลี้ยงวัวนะคะ ยาคาร่าบอกคุกมาดูนั่นสิคาร่าบอกวัวนะคะฝูงวัวนะคะ หญ้านี่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ คาร่าบอกคุกมา อันนี้จะเป็นน้ำน้ำสำหรับให้วัวนะคะ น้ำก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลยนะคะหญ้าเสร็จก็มากินน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทสัตว์นะคะไป
Ui,
อู้
das war ein Hase hier.
กวางนะคะกวางวิ่งไปนู่นเลยนะคะ
Ein, ein Hase war das.
โอ้ย่า
Ja.
นะคะโหถ่ายไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆกวางวิ่งตัดหน้าไปเลยค่ะ โอ้สุดยอดมากนะธรรมชาตินี่แหละนะคะหลังบ้านโอป้าก็กวางค่ะวิ่งมาตลอดนะคะทั้งกวางทั้งกระต่ายทั้งหมาป่านะเมื่อกี้เมื่อกี้คือกวางตัวผู้นะมีเขาสูงด้วยนะวิ่งออกมานะเป็นจุดสีขาวด้วยนะคะ โอ้ถ่ายไม่ทันหรือว่าเห็นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะลองแบบไปไล่ดูที่มันมีกวางไหมนะคะ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะโรงรถของที่นี่นะคะ เขาต้องทำโรงรถไปนะคะเพราะว่าหน้าหนาวในหิมะมันลงนะถ้าไม่มีโรงจอดรถเนี่ย อ่ะรถนี่ก็จะแบบสตาร์ทไม่ติดนะคะ พลาดเลยไม่เห็นไอ้ไม่ได้ถ่ายกวางเลยเห็นกวางชัดๆแต่กวาดกล้องไปไม่ทันนะ บ้านหลังนี้ก็เก่ามากเลยนะคะ นะคะ ส่วนใหญ่โอป้าบอกว่าประมาณสงครามโลกครั้งที่สองนะคะบ้านแถวนี้จะสงครามโลกครั้งที่สองทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะมันติดชายแดนนะแต่ก่อนก็ทั้งอ่าเช็กเคียนนะคะเยอรมันแล้วก็กรีกนะคะเขาจะอยู่ที่นี่แล้วทีนี้ พอแบบแบ่งแยกดินแดนกันแล้ว ชาวกรีกก็ถูกขับไล่ออกไปนะคะก็เหลือแต่เช็กเคียนกับเยอรมันแบ่งแยกดินแดนกันนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเช็กเคียนเนาะแต่ว่าของเราจะเรียกว่าสาธารณรัฐเช็กนะ ฟ้าผ่าทัวร์เลยนะคะ ทางมันจะเป็นขรุขระขรุขระเลยนะถนนเก่านะคะ มีน้ำมีอะไรด้วยนะคะ โอ้ชันมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดอกไม้นะ ดอกไม้สีขาวสวยงามนะคะ ป้าพามาลงทางนี้เลยนะคะ รอบหมู่บ้านของเรานะคะ
Katze hier.
ย่า อุ้ยนะคะ แมวนะคะคาร่าเรียกแมวนะคะ Cat Katze นะภาษาไทยเหรออ๋อคาร่าบอกว่าพระจันทร์นะคะ ก็อ่ามันมืดแล้วนะคะหนึ่งทุ่มนะคะหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร พระอาทิตย์ตกประมาณสามทุ่มนะคะอันนี้บ้านเก่านะคะ ดูปังนะคะดูดิ นะคะ อันนี้จะเป็นโรงรถเนาะ นะคะโรงรถเก่าๆนะคะ โอ้นะคะ นี่สัญลักษณ์ก้อนหินเนี่ยเข้ามาโอ้ถ้าเห็นก้อนหินนี่ก็คือใกล้ถึง ใช่แม่บีมอยู่ฝั่งโน้นค่ะนู่นแปลว่าพระจันทร์นะคะ โอ้ยเมื่อกี้ภาพเราไม่ได้ดูกวางเลยดูมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ใช่คันใหญ่มาก ขอบคุณสารถีของเรานะคะ Opa Gerhard นะคะ Opa Opa Gerhard เฮดนะคะ โอปาของคาร่านะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถของ อ่าป๊าป๊าของโอมานะคะ <laughs> ตกทอดมานะคะอนาคตเป็นของคาร่าแน่นอน <laughs> ป๊ายังไม่กลับบ้านนะคะโอป้าจะพาไปเล่นโอป้ายังไม่กลับบ้านนะคะ มาม่าต้อยก็กลัวว่าแบตเตอรี่มาม่าต้อยจะหมดก่อนนี่แหละนะคะ เพราะว่าไม่ได้สายชาร์จมานะคะ power bank ก็ไม่ได้เอามานะคะ ป้าพาชมนะคะ ปกติโอป้าเวลาขับรถไปคนเดียวก็ประมาณนี้ค่ะ เวลาลองสตาร์ทเครื่องนะคะ ป้าอยากให้ดูแบบ วิวชัดๆนะคะของหมู่บ้านของเรานะคะ บ้านจะติดถนนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านเก่านะคะ ถนนที่สร้างทีหลังนะคะโอป้าบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยมันมีก่อนแล้วนะคะ อายุร้อยสองร้อยกว่าปีนะถนนนี่มาทีหลังนะคะ เพราะว่าคนเยอรมันเวลาเขาสร้างบ้านสร้างแบบดีเลยอยู่เป็นร้อยสองร้อยปีนะคะลูกหลานไม่ต้องสร้างใหม่นะไม่เหมือนแถวบ้านเราเนาะสร้างแล้วก็ล้มไม่ทุบมีไม้นะคะเยอะมาก อ่า ที่นี่เขาจะแบบเน้นนะคะไม้สำหรับ เตาผิงนะคะหน้าหนาวนะคะเตาผิงนะคะ นี่เขาจะตัดหญ้านะคะไว้ให้วัวนะคะเอาไปหมักเกลือนะคะ หมักวัวทอดวัวนะคะ ปลูกหญ้าค่ะ ถนนมันแคบก็จะเว้นให้กันนะคะ โอ้ Opa แบตเตอรี่ not have แบตเตอรี่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แบตเตอรี่หมามาต้อยจะหมดนะคะ อ่าแล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คาร่าและหมามาต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย